วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี ครับ How to ในช่องของ Hope DK Channel วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยตัวเองนะครับ ก็เป็น เรื่องง่ายๆนะครับ ที่เราสามารถจะทำได้เองที่บ้านนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามชมครับว่า วิธีการและขั้นตอนที่เราจะทำเนี้ย ทำอย่างไรบ้างนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องมาดูก่อนนะครับว่าจุดการเติมน้ำมันนะครับของตัว อาร์ หนึ่งพันสองร้อย จี เอส นะครับ จะอยู่ที่ฝั่งด้านขวาของเครื่องยนต์นะครับ จะเป็นปลั๊ก ที่อยู่ด้านบนของฝา cover ด้านนี้นะครับ นะครับ ก็ตัวนี้นะจะเป็นตำแหน่งที่เราจะต้องใช้ในการเติมนะครับ น้ำมันเครื่อง และนะครับ ลงต่ำลงมาครับ เราจะเห็น ตำแหน่งของการเช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับนะครับ หรือว่าภาษาชาวบ้านเราก็เรียกว่าตาแมวนะครับ จะมีวงกลมด้านในนะครับ เป็นสีแดงให้เราเห็นอยู่นะครับ นั่นคือ เกรดนะครับในการเช็คระดับของน้ำมันเครื่องนะครับ จะเห็นว่าณตอนนี้น้ำมันเครื่องผมก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำกว่าแม็กซิมัมนิดหนึ่งนะครับ อันนี้คือก่อนที่เราจะเปลี่ยนนะครับ นะครับ แล้วพอเราเลื่อนมาทางด้านซ้ายนะครับ ของเครื่องยนต์ เราจะเห็นตำแหน่งของกรองน้ำมันเครื่องนะครับ ซึ่งกรองน้ำมันเครื่องเนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ก็เราจะต้องถอดกรองน้ำมันเครื่องออกด้วยนะครับ ในการเช็คระยะ ครั้งในการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครั้งรอบนี้นะครับ เลื่อนต่ำลงมาครับ เราจะ เห็นตำแหน่งของ อ ตัวโบะนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ก็คือตำแหน่งนี้นะครับ นะครับ ตัวนี้ที่เราจะต้องถอดออกเพื่อถ่ายน้ำมันเครื่อง จะมีแหวนนะครับ แหวนซับ แหวนซับอยู่หนึ่งตัวด้วยนะครับ งั้นเวลาถอดเนี่ยก็ ต้องตรวจเช็คนะครับ ว่า ตัวแหวนเนี่ยมันสึกหรอหรือยังนะครับ ควรจะต้องเปลี่ยนไหม อันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการให้เพื่อนๆฟังอีกทีครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะ ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันนะครับ ตำแหน่งด้านล่างตรงนี้ครับ มันจะมีถาด หรือว่ากาดกันแข็งนะครับ ซึ่งก็ ตัวนี้ผมได้ถอดเอาไว้แล้วนะครับ ก็รถเพื่อนๆนะครับ มันก็แล้วแต่ว่าบางท่านก็อาจจะใช้ของเดิมติดรถอยู่ หรือบางท่านก็อาจจะใส่ของแต่งนะครับ ก็ตรงนี้ผมก็เลยข้ามขั้นตอนของวิธีการถอดไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่วิธีการ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเลยว่า ผมเนี่ย ใช้วิธีไหนและทำอย่างไรนะครับ ก่อนที่เราจะไปถึงในขั้นตอนของการถอดนะครับ เรามาดูก่อนก่อนว่าเครื่องมือที่เราต้องใช้นะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็คือเป็น ตัว น็อตจากที่ผมถอดกาดน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ไม่เกี่ยวกัน โอเค ตัวน้ำมันเครื่องนะครับตำแหน่งที่เราต้องใช้ในการถอด กรองน้ำมันเครื่องนะครับ ก็จะมี ตัวนี้ครับเป็นฝาสำหรับเป็น เป็นอุปกรณ์นะครับสำหรับในการถอด ตัวกรองน้ำมันเครื่องนะครับ ก็จะเห็นว่าอันนี้คือเป็นของเบอร์ศูนย์นะครับ หมายความว่าถ้ารถลูกค้า หรือรถของเพื่อนๆเนี่ย ใช้ตัวกรองน้ำมันเครื่องที่เป็นของศูนย์เองเลยนะครับ จะต้องใช้เบอร์ เจ็ดสิบหกมิลทับสิบสี่นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นสำหรับไว้ถอดกรองศูนย์ประกอบกรองศูนย์นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น after market ทั่วไปครับ ผมหามาใช้ก็เนื่องจากว่ารถผมมันก็ใส่กรองอของตลาดนะครับของ after market ก็ผมมาหาดูที่มันสามารถใช้ด้วยกันได้เนาะเอามาใช้ แล้วก็ ครับ เหยียบไปที่ ตำแหน่งของการถอด โบน้ำมันเครื่องนะครับ ก็จะใช้ประแจหกเหลี่ยมเนาะเป็นลูกบล็อกหกเหลี่ยมสิบมิล ขนาดสิบมิลนะครับ ก็ตัวนี้ผมต้องซื้อแยกมานะครับ เพราะว่าไม่มีใช้ในชุดบล็อก แล้วก็ ก็จะเป็น ด้ามต่อนะครับของชุดบล็อกขนาดหนึ่งทับสองนะครับ ลืมบอกไปนะครับว่าตัวนี้ก็เป็นหนึ่งทับสองนะครับ ที่ผมซื้อมาใช้ แล้วก็ ตัวที่เราจะต้องใช้ในการถอดเนี่ยครับ ไอตัวถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยเออโทษทีครับถอด กรองน้ำมันเกียร์เนี่ยเออโทษที ตัวถอดกรองน้ำมันเครื่องครับโอเคมันเป็นไซส์สามทับแปดนะครับผมก็ต้องซื้อ ตัวบล็อกด้ามต่อจากหนึ่งแปลงจากหนึ่งทับสองเป็นสามทับแปดนะครับเพื่อจะได้ใช้ กับตัวถอดได้นะครับ โอเคส่วนวันนี้ ผมจะใช้กรองที่เป็นกรอง after ของ ฟิลเลเซอร์นะครับก็ซื้อมาตัวนี้มันจะเป็น ด้านบนมันจะเป็น นี่ครับเป็นหัว โบแบบนี้ขันง่ายนะครับงั้นแบบนี้มันจะเหมาะสมกับ อุปกรณ์ที่เพื่อนมีนะครับ ก็อันนี้ใช้กับ บล็อกขนาด สิบเจ็ดมิลนะครับบล็อกขนาดสิบเจ็ดมิลใส่ได้กันพอดีนะครับ ส่วนค่า torque เท่าไหร่เดี๋ยวติดตามต่อไปครับก็อันนี้ มีอีกตัวหนึ่งก็คือประแจปอนนะครับ ก็ตัวนี้จะใช้สำหรับในการขัน ปิดอ่างน้ำมันเครื่องนะครับ ส่วนสเปคเท่าไหร่เดี๋ยวผมบอกแจ้งอีกทีนะครับจริงๆก็ต้องมี ตัวน้ำมันโทษทีครับตัวกรองน้ำมันเครื่องเนี่ย จริงๆแล้วก็จะมีค่าขัน torque ที่ต้องกำหนดด้วยนะครับบางคนเนี่ยขันตึงเกินไปก็ไม่ดีนะครับทำให้ยางตรงนี้มันปิ้น เดี๋ยวสเปคเท่าไหร่เดี๋ยวผมบอกอีกทีแล้วก็ต้องมีปอนอีกหนึ่งตัวนะครับพอดีผมยังไม่ได้หยิบออกมาเดี๋ยวไปดูกันในคลิปแล้วเอากันแล้วกันนะครับ โอเค อีกหนึ่งตัวครับที่จะต้องใช้ นั่นก็คือ นี่ครับประแจที่อยู่ใต้เบาะคนซ้อนนะครับบางคนไม่รู้นะครับว่าอุปกรณ์พวกนี้มันมีประโยชน์นะครับ ดูครับนี่เขามีสัญลักษณ์บอกมาอะไรยังไง นี่ครับไฮไลท์มันคือตรงนี้ นะครับ มันใช้ในการถอด ฝาเติมน้ำมัน นี่ครับตำแหน่ง เติมน้ำมันเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะ นี่ครับ เห็นไหมครับ พอดีเลยเนาะบางคนไปเปลี่ยนสายฝาแต่งมานะครับก็จะลำบากในการถอดแล้วก็ นี่ครับเขามีตำแหน่ง เห็นไหมให้เราใช้ได้ง่ายๆเนาะ นี่ เราสามารถจะต่ออุปกรณ์แล้วก็เป็นประแจในการขันได้เลย นี่ครับทำให้ดู นี่ครับ ง่ายแต่โทษทีนะวันนี้ผมทำลำบากนิดนึงเพราะว่ามือหนึ่งถือกล้องนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน ไปดูอุปกรณ์น้ำมันเครื่องหรืออะไรที่ผมเอามาใช้เนาะว่า ผมใช้อะไรยังไงบ้างเนาะอันนี้ก็เอามาเป็นแชร์กับเพื่อนๆแล้วกันนะครับ โอเคครับเอ่อ ผมอาจจะยุ่งสักหน่อยนะวันนี้ <laughs> วันนี้ฝนตกนะครับฝนเพิ่งหยุดตกก็ โอเคผมจะมาแนะนำนะครับว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยครับที่ใช้กับ เจ้า อาร์ หนึ่งพันสองร้อย จี เอส เนี่ยเราใช้น้ำมันเครื่องอะไรนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสเปคของ บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งพันสองร้อย จี เอส นะครับ ก็จะเลือกใช้น้ำมันเกรด ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ ซึ่ง ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ เนี่ย ก็คืออันนี้แนะนำเพื่อนๆนิดนึงครับบางท่านอาจจะยังไม่รู้ตัวด้านหน้านะครับที่เป็น ห้า ดับเบิลยู นะครับก็จะเป็นสเปคของการใช้ ความเขาเรียกไงคุณสมบัติของน้ำมันเครื่องในอุณหภูมิต่ำนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในบางประเทศที่มันค่อนข้างหนาวครับอุณหภูมิติดลบเลยนะครับน้ำมันเครื่องอาจจะแข็ง เป็นน้ำแข็งได้ครับทำให้สตาร์ทไม่ติดอะไรเนี่ยครับงั้นไอ้ตัวเลขตัวหน้าที่เป็น ห้า ดับเบิลยู เนี่ยผมจำสเปคแม่นๆเลยไม่ได้นะว่ามันที่อุณหภูมิเท่าไหร่แต่ก็คือบ้านเรามันร้อนนะครับงั้นตัวหน้าอาจจะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวด้านหลังนะครับก็จะเป็น สี่สิบนะครับก็คือจะเป็นที่อุณหภูมิสูงนะครับว่าความหนืดแล้วก็อุณหภูมิสูงที่เหมาะสมเนี่ยที่ใช้ในน้ำมันเครื่องในรถรุ่นนี้ควรจะเป็นเบอร์อะไรนะครับ ก็ ถามผมว่าเราใช้เบอร์ที่ หนาขึ้นได้ไหมเช่น ห้า ดับเบิลยู ห้าสิบ ยกตัวอย่างนะครับ ก็ถามว่าความหนืดที่เพิ่มขึ้นมันก็ทำให้ มันเหมือนเราเดินลงไปในน้ำที่มันมีความหนืดอะครับ เหมือนเราเราจะยกขาขึ้นใช่ไหมเออเครื่องยนต์มันก็ประมาณนั้นแหละ ถ้ามันหนืดมากมันก็ทำให้การไหลลื่นมันก็ยากขึ้นใช่ไหมแต่ว่ามันอาจจะไปชดเชยได้ดีในตอนที่เป็นอุณหภูมิสูงนะครับ บางท่านก็บอกว่าบ้านเรามันร้อนเนาะทั้ง อุณหภูมิ สี่สิบ องศาเนี่ยก็ยัง มันร้อนมากอะไรอย่างเงี้ย แต่ความเป็นจริงอะครับ เราให้มองถึงที่อุณหภูมิของการใช้งานของเครื่องยนต์เนาะ ถ้าเพื่อนๆเคยดู นะครับ พันสอง จี เอส เนี่ยเราสามารถดูอุณหภูมิของเครื่องยนต์ได้นะครับ ก็ ผมสังเกตว่าอุณหภูมิที่ใช้งานอยู่ตอนที่เราขับขี่เนี่ย มันก็อยู่ประมาณ แปดสิบ กว่า เก้าสิบ กว่า ซึ่งเอ่อถ้าเกิดมันสูงมากพัดลมมอเตอร์มันก็จะทำงานใช่ไหมครับ เพื่อลดอุณหภูมิของเครื่องยนต์ เพราะฉะนั้น ถามว่าการไปเพิ่มเบอร์น้ำมันเครื่องก็ จำเป็นไหมนะครับสำหรับผมผมก็มองว่า ถ้าอุณหภูมิเครื่องยนต์มันสามารถคุมอยู่ที่ประมาณ ระดับของการใช้งานได้อะไรเงี้ย ก็อาจจะไม่จำเป็นนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้แล้วแต่ก็เป็นการเป็นการแนะนำจากผมแล้วกัน ส่วนตัวผมเองก็ ผมก็จะเลือกซื้อน้ำมันเครื่องที่ อยู่ในสเปค แล้วก็ไม่แพงเกินไป หรืออาจจะแบบ มากกว่าสเปคนิดนึงอะไรเงี้ย แต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วผมจะโฟกัสไปที่ราคานะครับ <laughs> ก็เพราะว่าเราก็ทุกครั้งเราอาจจะเปลี่ยนโดยธรรมชาติอ่านะครับโดยมาตรฐานของ บี เอ็ม เนาะก็คือเปลี่ยนที่หมื่นกิโลนะครับ แต่ว่า บางครั้งเราก็อาจจะเปลี่ยนก่อนนะที่ ห้าพัน โล หรือไม่ก็บางท่านก็แบบออกทริปครั้งหนึ่งก็เปลี่ยนก็แล้วแต่นะครับว่าเราจะดีไซน์การ service ของรถเรายังไงเนาะ โอเคครับวันนี้ผมจะ flush ก็คือ step ที่ผมจะทำนะครับ ก็คือหนึ่งเราต้องถ่ายน้ำมันเครื่องออกก่อนนะครับ แล้วก็ ผมจะมีน้ำมันในการ flush engine นะครับ เพื่อจะทำความสะอาดพวกคราบเขม่าหรืออะไรที่มันอยู่ ในเครื่องนะครับ ออกไปด้วยนะครับ ก็จะ ที่ผลิตภัณฑ์ที่ผมเลือกใช้เนาะก็มีหลายยี่ห้อนะครับ ก็แล้วแต่เลยว่าเพื่อนจะหาแบบไหนได้ ก็เดี๋ยว ลองดูครับ ไม่ได้ยากอะไรก็เพียงแต่เพิ่มขั้นตอนหนึ่งขั้นตอนแค่นั้นเอง โอเคครับ นี่ครับเราจะมาดูนิดหนึ่งนะตรงนี้ ตัว โบตัวนี้นะครับจะมี นะครับการบอกจะมีลักษณะ ของขี้หรือว่าเศษนะครับที่มัน เป็นผงเหล็กนะครับเพราะว่าโบตัวนี้จะเป็นแม่เหล็กด้วยนะ อันนี้ก็ถือว่าน้อยมากนะครับ ก็แสดงว่าความสึกหรอของเราก็ค่อนข้างจะ ดีนะครับโอเค ลืมครับ ลืมถอด เนี่ยมือเปื้อนแล้ว เขียนไม่เป็นไรนิดนึง จริงๆก็จะถอดไว้ก่อนนะครับมันจะได้ให้อากาศมัน โฟลว์เข้าไปนะครับเพื่อจะให้น้ำมันมันวิ่งได้ ผ่านออกได้ดีขึ้นนะครับ คลิปนี้เรียวๆครับโอเคเดี๋ยว ถอดกรองต่อ โอเคครับระหว่างที่เรารอ ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวโบนกันก่อนเนาะที่ผมเคยบอกว่านี่ครับอันนี้อันนี้เห็นไหมครับเพื่อนเห็นชัดไหมโอเค จะเห็นว่ามีเศษน้ำมันเศษเหล็กติดอยู่นะครับเมื่อกี้ผมเอาทิชชู่เช็ดไปนิดนึง ก็เราก็จะมาล้างทำความสะอาดกันก่อนนะครับ แล้วก็ น้ำยาล้างทำความสะอาดก็มีทั่วไปนะครับอยู่ที่เราจะใช้เลย โอเค จะมี ส่วนแหวนนะครับ แหวนเนี่ยเอ่อ แล้วแต่ว่าเพื่อนจะ ใช้ นะครับ อันนี้คือผมเคยเปลี่ยนไปแล้วรอบนึงนะครับ เป็นก็ซื้อหาซื้อเอาตามร้านรถยนต์ทั่วไปนะครับ เป็นแหวน ทองแดงนะครับ ก็เอาของเดิมไปเทียบมานะครับ จะเห็นว่า เราถูกใช้ไปแล้วนะครับ มันจะไม่แน่ใจว่าเพื่อนจะเห็นไหมครับ มันจะมี ร่องรอยของการ ถูกกดนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ย ถ้าพื้นผิวมันไม่เรียบนะครับ การที่เราเอาไปใช้ซ้ำเนี่ย ก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับ ทำให้มัน เวลาเราขันไปแล้วมันซึมหรือรั่วออกมานะครับ ฉะนั้น อย่างเคสนี้ ผมจะเปลี่ยนนะครับ จะเปลี่ยนของใหม่ไปเลย นะครับ โอเค แต่ถ้าจะใช้ซ้ำนะครับ ก็ ค่อนข้างจะเสี่ยงนะครับ เพราะว่าเห็นมันมีรอยๆอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะ ทำความสะอาดนะครับ ตำแหน่งที่เราจะใส่ กรองก่อนนะครับ ทำความสะอาดตรงหน้าแป้นนี้ให้ ให้ดีนะครับ อย่าให้มีคราบน้ำมันไปติดนะ เพราะว่า เดี๋ยวตอนที่เราใส่นะครับ เราจะต้องขันค่าทอร์กนะครับ ถ้าเราไม่ ใส่ ถ้าเกิดว่ามีน้ำมันติดอยู่นะครับ มันจะทำให้ ค่าทอร์กที่เราขันเนี่ย มันอาจจะ ไม่ได้นะ ไม่ได้ตามค่า แล้วก็ จะทำให้มันโอเวอร์ด้วยนะครับ ฉะนั้นนะครับ หน้าสัมผัสตรงนี้นะครับ ควรจะต้อง สะอาดนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันติดอยู่ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่กรองน้ำมันเครื่องกันครับ ก็ตัวนี้เนาะเป็น Full Racer เอฟ อาร์ หนึ่งหกสี่ นะครับ ก็เป็นตรงรุ่นของ อาร์ พันสอง จี เอส นะครับ เพื่อเพื่อนๆจะไปหาซื้อใช้กันนะครับ โอเค นะครับ นี่ก็ผมจะดูตรงยางนี้ก่อนนะครับ ว่ามีรอยขาดมี อะไรที่ทำให้น้ำมันจะรั่วออกมาได้หรือเปล่านะครับ ก็ดูปกติดีนะครับ เราก็จะเติมน้ำมันเครื่องนะครับ เข้าไปนิดนึงนะครับ เพื่อให้มีน้ำมันไปรออยู่ข้างในนิดนึงนะครับ เวลาที่ เราเปิดเครื่องยนต์จะได้ นะครับ นะครับ เดี๋ยวใส่เข้าไปนิดนึง จริงๆตัวเนี้ย ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยจริงๆผมต้องการจะเช็คด้วยนะครับว่ากรองเนี่ยมัน ตันมันอะไรหรือเปล่านะครับเพราะว่าหลายครั้งที่เราเคยเจอนะครับบางเคสที่ ซื้อกรองมานะครับแล้วกรองมันตัน นะครับก็คือน้ำมันเนี่ยมันไม่สามารถจะโฟลว์ผ่านไปได้นะครับโอ้โห ไม่สามารถที่จะโฟลว์ผ่านไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องเช็คนะครับโอเคผมจะใส่เข้าไปหน่อย ก็ไม่ต้องถึงกับเต็มนะเพราะว่ามุมที่เราจะต้องใส่เข้าไปเราต้องตะแคงนะครับ เดี๋ยวมันจะหกนะครับ โอเคเราจะมาใส่กรองกันนะครับ ก็สเปคตำแหน่งนี้นะครับอยู่ที่ สิบเอ็ด นิวตัน นะครับก็ผมจะใช้ประแจที่ประแจ torque นะครับแล้วก็มันจะต้องใช้ด้ามต่อ โอเค สิบเอ็ด นิวตันนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ย ขันแบบสุดแรงนะครับซึ่งมัน ส่งผลนะครับ บางที พอเราไป service ข้างนอกนะครับ มีปัญหา เพื่อนถอดไม่ออกนะครับโอเคเรียบร้อยครับ เราจะ ใส่แหวนอ่างน้ำมันเครื่องต่อเลยนะครับเดี๋ยว ก็รอบนี้นะครับยังไม่ต้อง อขันตึงค่า torque นะครับก็เพราะว่าเดี๋ยว ใส่น้ำมันเครื่องนะครับ เพื่อทำความสะอาด โอเคครับเราก็ จะมา เติมน้ำมัน flushing engine เนี่ยนะครับ ก็นะครับตัวที่ผมใช้จะเป็น เชลนะครับ สี่ลิตรนะครับขนาดเท่ากับเครื่องยนต์นะครับสี่ลิตรก็มีขนาดที่พอดีเป๊ะนะครับ ก็ ใช้หมดเลยนะครับสี่ลิตร ผมจะเติมไปหมดเลยสี่ลิตรเลย ก็ค่อยๆเติมนะครับเพื่อน ครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนน้ำมัน flushing oil เสร็จนะครับ นี่ครับก็จะมีคำแนะนำที่บอกอยู่ด้านท้ายเนี่ยนะครับว่า หลังจากที่เราเติมเข้าไปนะครับเราควรจะสตาร์ทเครื่องยนต์ทิ้งไว้ประมาณห้านาทีนะครับ แล้วก็ข้อควรระวังเลยนะครับก็คืออย่าเร่งเครื่องยนต์นะครับ เพราะว่า น้ำมันตัว flushing oil นะครับมันจะมีความหนืดที่น้อยกว่าน้ำมันเครื่องปกตินะครับเพราะฉะนั้นเรา ต้องไม่เร่งเครื่องยนต์นะครับปล่อยให้เครื่องยนต์เดินเบาปกตินะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ละ โอเค ห้านาทีนะครับ เราวอร์มเครื่องไว้ก่อน โอเคครับ หลังจากที่เรา สตาร์ทเครื่องเป็นเวลาห้านาทีนะครับ โดยใช้น้ำมัน flushing นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะถ่ายน้ำมันเครื่องออกนะครับ ก็ ถ้าเราถ่ายทันทีตอนนี้นะครับ ก็อาจจะร้อนนิดนึงนะครับ น้ำมันเครื่องอาจจะร้อนนิดนึง แต่ก็ ระวังกันนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ครับ เพราะว่าเครื่องยนต์ค่อนข้างร้อนแล้ว อันนี้ผมไม่ได้ ขันปอนไว้นะครับ จริงๆควรสวมถุงมือนะครับ แต่ว่า พอดีว่าไม่มีนะครับวันนี้ ไม่ได้เตรียมมา นะครับ นะครับ สังเกตว่า น้ำมัน flushing นะครับ จะค่อนข้าง เหลวนะครับ ไม่หนืดเหมือนน้ำมันเครื่องนะครับ เห็นไหมครับ ไหลแบบว่า พรวดเลยนะฮะ ก็ กระเด็นนิดนึงครับแถวนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะปล่อยให้ น้ำมัน flushing มัน drain ออกให้หมดนะครับ Drain flushing oil เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ประกอบ นะครับ ตัวน็อต น้ำมันเครื่องนะครับ ยังไงก่อนขันท้อนะครับ เพื่อนๆก็ ทำความสะอาดคราบน้ำมันให้ดีนะครับ งั้นเดี๋ยว เวลาเราตึงค่า torque ค่ามันจะโอเวอร์ไปนะครับ โอเคผมทำความสะอาดนิดนึง โอเค ก็ค่า torque อยู่ที่ สี่สิบสอง นิวตันเมตรนะครับ อยากได้ลิตรมากเลย โอเค ตอนนี้ผมเซตค่าไว้แล้วนะครับ จริงๆวิธีการดึงเนี่ย โทษทีนะครับ เราควรจะต้องดึง เข้าหาตัวนะครับ โอเค โอเค แก๊กเดียวพอนะครับ ไม่ต้องเบิ้ลสองแก๊กสามแก๊กนะครับ ไม่จำเป็นนะครับ ยิ่งทำให้ค่ามันโอเวอร์นะครับ โอเค เท่านี้ก็เสร็จ เรียบร้อยในการ set up หลังจากนี้ก็จะเติมน้ำมัน นะครับ เดี๋ยวจะเติมน้ำมันเครื่องเข้าไป โอเคครับ เดี๋ยวนี้ผมก็จะเติมน้ำมันเครื่องนะครับ เราก็จะสังเกตที่ตัว เกจนะครับ ที่เป็นตาแมวตรงนี้นะครับ ไม่แน่นะครับเดี๋ยวขยับไปใกล้ๆนิดนึง โอเค นะครับ เราจะดูเกจนะครับว่าเต็มก็คือที่ขีดบนนะครับ สีแดงขีดบนโอเคผมก็จะเติมไปเรื่อยๆ ก็ถ้าตามสเปคของ อาร์ พันสอง จี เอส นะครับ ก็อยู่ที่ สามจุดห้า ลิตร ถึง สี่ ลิตรนะครับ ถ้ามีการเปลี่ยนกรองนะครับ ก็มาสังเกตดูไปด้วยกันครับว่า ปริมาณเท่าไหร่คือ ปริมาณขีดนี้เท่ากับน้ำมันเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมเติมไป หนึ่ง ลิตรแล้วนะครับ หนึ่ง ลิตรแล้ว หนึ่ง ลิตรแล้วดูสิครับว่าขีดเป็นยังไง ขีดยังไม่ขยับเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาไฟนิดนึง ครับยังไม่ ยังไม่ขึ้นมาที่ต่ำสุดเลยนะครับ หนึ่งลิตรที่ใส่ไป ตอนนี้สองลิตรนะครับ เติมสองลิตรเข้าไปก็ ยังไม่เห็นนะครับ ยังไม่ขึ้นมาที่ขีดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราดูต่อนะครับ ที่ลิตรที่สาม นี่ครับ ลิตรที่สาม ที่เราเติมเข้าไปครับ ตอนนี้อยู่ที่ ประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ถ้าดูกันอย่างนี้ นี่ครับแสดงว่าเราเนี่ยครับเอาไว้เพื่อนสังเกตนะครับ ถ้าอยู่ที่ครึ่งหนึ่งเนี่ยแสดงว่าน้ำมันเครื่องเราอยู่ประมาณสามลิตรนะครับ ค่อยเติมไปนะครับ ถามว่าเติมเกินเป็นไรไหม นะครับ มันก็ อาจจะไม่ได้ส่งผล โดยตรงนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรมาก แต่ว่ามันก็เหมือนเรา เดินเครื่องจมน้ำอะไรประมาณน้ำมันเครื่องเยอะไปมันก็ หนืดมากไปนะครับ อันนี้ก็ใกล้แล้วครับ ใกล้แม็ก ยังเหลืออยู่นะครับ เหลืออยู่เยอะเหมือนกันนะครับที่ น่าจะประมาณ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ น่าจะประมาณสามลิตร กับ อ่าสามลิตรกับอีกครึ่งหนึ่ง ประมาณนี้ นะครับ เลยอ่าประมาณครึ่งหนึ่งของขวดสุดท้าย พอดีเป๊ะ โอเค นี่ครับเพื่อนๆเมื่อกี้นี้ที่เติมเข้าไปเนาะ ก็เหลือประมาณครึ่งหนึ่งก็ สามลิตรครึ่งนะครับ ที่เติมเข้าไปไม่ถึงสี่ลิตรนะครับ ก็ อาจจะลองรันเครื่องดูนะครับ อาจจะมีน้ำมันแบบวิ่งขึ้นระบบไปนิดๆหน่อยๆนะครับอาจจะหายไปสักนิดแต่ก็ไม่น่าห่วงอะไรนะครับ ก็หลังจากนี้ผมจะ รันเครื่องยนต์นะครับ เพื่อจะดูว่า ตรงตำแหน่งของ ฝาที่เราโพ้นที่เราปิดน้ำมันเครื่องนะครับ หรือว่าตัวกรองน้ำมัน เครื่องเนี่ยมีน้ำมันหยดซึมไหลออกมาบ้างหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมขอปิดฝาแคปก่อนนะฮะ ปิดแคปนิดนึง นะครับเขาจะลองรันเครื่องดูสักห้านาทีนะครับ โอเค โอเคครับ ก็ เป็นอันเรียบร้อยดีนะครับ เราก็ลอง เช็คตามจุดนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ลองดู น้ำมันเครื่องมีไหลมีซึมมีหยดหรือเปล่านะครับ ก็เป็น ขั้นตอนนะครับ ทั่วไปที่เพื่อนๆสามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อยากให้ผมทำอะไรแชร์อีกนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์กันมาได้เลยครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับเพจของ Hope DK ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ